สวัสดีค่ะ วันนี้ตาลจะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับการทานวิตามินซีนะคะ วิตามินซีก็จะมีหลายแบบ วันนี้ตาลจะให้ความรู้เกี่ยวกับวิตามินซี ที่ช่วยบำรุงเรื่องของผิว แล้วก็รักษาพวกอาการภูมิแพ้ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีวิตามินซีหลายแบบ วันนี้ตาลก็จะมาเล่าให้ฟังในรูปแบบแต่ละแบบเลยนะคะ ว่าทานแบบไหนมันถึงจะได้ประโยชน์อย่างที่เราต้องการจริงๆนะคะ ปกติวิตามินซีจะใช้ประโยชน์หลักๆก็คือในเรื่องของผิวพรรณให้ทั้งความขาวขึ้นกระจ่างใสขึ้น กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะ พวกนี้ก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจของเราดีขึ้น หายใจคล่องขึ้น เพราะทำให้เส้นเลือดฝอยในทางเดินหายใจแข็งแรงขึ้นนะคะ ประโยชน์ของวิตามินซีก็จะมีประมาณนี้ ส่วน เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่าวิตามินซีแต่ละแบบเป็นยังไงนะคะ ลักษณะของวิตามินซีอย่างแรกที่ตาลจะพูดถึงจะเป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ จะมีหลายยี่ห้อ แต่แนะนำว่าเวลาไปดูวิตามินซีเนี่ยให้ดูที่มิลลิกรัมของเขาว่ามีกี่มิลลิกรัมนะคะ อย่างตัวนี้จะมี 1,000 มิลลิกรัม ตัวนี้เป็นอะเชอโรล่านะคะ แต่ให้วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นรูปแบบของเม็ดฟองฟู่ค่ะ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมเนี่ย หลักๆก็จะ ให้ปริมาณของวิตามินซีได้ค่อนข้างสูง ถ้าสมมุติว่าคนต้องการจะบำรุงผิวกาย หรือต้องการรักษาอาการภูมิแพ้ แนะนำต้องทาน 1-3 เม็ดช่วงที่มีอาการนะคะ เช่นมีอาการเป็นหวัดเรื้อรังเงี้ย ก็สามารถทานได้ 1-3 เม็ด แต่ถ้าเราต้องการกินบำรุงไปเรื่อยๆ ทานวันละ 1 เม็ดก็กำลังดีนะคะ แต่แนะนำทานวิตามินซีเนี่ย ถ้าทานต่อเนื่องนานๆ เป็น 1 ปีถึง 3 ปีขึ้นไปก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดนิ่วในไตได้นะคะ อาจจะแนะนำให้ทาน 6 เดือน 3-6 เดือน แล้วพัก 1 เดือนนะคะ แล้วก็ค่อยเริ่มทานใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกันในเรื่องของไตนะคะ เพราะว่าวิตามินซีเขาก็จะเป็นกรดเนาะ ส่วนการทานวิตามินซีให้ได้ประโยชน์ก็ต้องกินทาน ช่วงหลังอาหารนะคะ เพราะว่าก่อนอาหารเนี่ยมันจะทำให้ระคายเคืองระบบ กระเพาะอาหาร อาจจะทำให้ท้องเสียได้นะคะ ลองมาดูกันนะคะ อันนี้เม็ดฟองฟู่นะคะ ตัวนี้ก็ให้วิตามินซีเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะต่างกันที่ส่วนผสม ตัวนี้จะเป็นวิตามินซีที่มีผสมแคลเซียม วิตามินดี วิตามินบี ช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายเป็นหลักนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันตัวนี้ก็จะมีแคลเซียมนะคะ มีวิตามิน B6 ก็เป็นบำรุงร่างกายนะคะ การทานก็แช่ลงในน้ำละลายให้หมด แล้วเราค่อยดื่มทาน วันละครั้งนะคะ วิตามินซีแบบต่อมานะคะ ก็จะเป็นวิตามินซีลักษณะของ 500 มิลลิกรัม จะมี 2 ตัวนี้ที่เด่นๆนะคะ ตัว buffer 500 มิลลิกรัมเนี่ย จุดเด่นของเขาคือ เขาจะแนะนำในลักษณะของคนที่มีอาการภูมิแพ้ง่าย ให้กินต่อเนื่องไปทุกวันวันละเม็ดขอโทษค่ะ 1 เม็ดครั้งละ 1 เม็ดเช้าเย็นก็จะได้1,000 มิลลิกรัม แต่ว่าที่เราแบ่งขนาดทานเนี่ย เพราะว่าเพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้นและอยู่ในร่างกายเราได้นานขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้ เป็นเรื้อรังอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินแบบนี้ไปเรื่อยๆ เช้าเย็นต่อเนื่องนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ ขนาดเท่ากัน แต่รูปแบบการทานจะเป็นแบบ การทานแบบอมนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเม็ดหนึ่งจะได้ 500 มิลลิกรัม ถ้าต้องการวิตามินซีวันละ 1,000 มิลลิกรัม ก็แนะนำก็แบ่งทานนะคะ วันละ 2 เม็ด แต่ก็ทานได้จนถึง 3,000 มิลลิกรัมนะคะ วิตามินซีช่วงที่เรารู้สึกไม่สบายหรือเป็นหวัดเรื้อรังนะคะ ตัวต่อมาเป็นวิตามินซีแบบ 100 มิลลิกรัม ตัวนี้จะแนะนำทานในเด็กค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนอายุที่ไม่เยอะมาก ยังไม่ถึง 12 ขวบเนี้ยอาจจะทาน 1,000 มิลลิกรัมจะถือว่าสูงไปนะคะ ก็จะแนะนำเป็นแบบอมเล่นนะคะ พวกนี้จะเป็นแบบ 100 มิลลิกรัมทั้งหมด อันนี้ก็ 100 มิลลิกรัม นะคะ ตัวนี้ก็อย่างละ 100 มิลลิกรัมต่อเม็ดนะคะ ก็จะทำให้ทานการที่น้องอมหรือกินครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะได้วิตามินซีสูงถึง 100 มิลลิกรัมนะคะ กิน 5 เม็ดก็ได้กับ 500 มิลลิกรัมแล้วนะคะ อันนี้ก็สำหรับเด็กๆเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็กินได้นะคะ ส่วนวิตามินซีแบบสุดท้ายก็คือแบบที่เราอมเล่นนะคะ ที่เด็กๆจะชอบทานกันมากๆเลย ก็จะมีแบบนี้ อันนี้ตาลทำเป็นซองสว่างมาให้นะคะ เป็นซองเปลือยเพราะว่าจะได้มองเห็นได้นะคะขอโทษ อันนี้เป็นแบบ 25 มิลลิกรัม ตัวนี้จะน้อยมาก น้ำตาลจะเยอะกว่านะคะ ถ้าทานแบบนี้เพื่อบำรุงวิตามินซีอาจจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ แต่ถามว่าถ้าสำหรับทานเพื่อให้น้องๆ เป็นรางวัลให้น้องเวลาน้องทำรางวัลได้อย่างเงี้ย ทำผลงานได้ก็โอเคนะคะ ไว้ทานเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีหลายรส มีส้ม สับปะรด องุ่น ลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ ตอนนี้ก็คือมีเยอะขึ้นมากนะคะสำหรับรสชาติ แต่มิลลิกรัมก็ยังแค่ 25 มิลลิกรัม ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ 25 มิลลิกรัมเช่นเดียวกัน แต่เป็นแบบซองแพ็กเกจดีขึ้นนะคะ แบบนี้น้ำตาลจะเยอะ แล้วก็น้องต้องทานเยอะนะคะ กว่าจะได้ 100 มิลลิกรัม ก็ต้องประมาณ 4 เม็ดนะคะ โอเค วันนี้ก็ให้ความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับวิตามินซีนะคะ คิดว่าทุกคนก็คงจะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเลือกซื้อวิตามินซีให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะคะ โอเค นี้ตันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ